สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้ง ผมได้ยินข่าวจาก อ่าชาวบ้านว่า มีพระหรือว่า นักดนตรี มันคุยเรื่อง เรื่องอะไรนะอ่า <laughs> แป๊บหนึ่งนะ นักรบ เหล็กโกซากุมันเป็นตำนานนะครับ มัน เหมือนคนเฒ่าคนแก่ เขาคุยกัน เขาคุยตั้งวง เล่าเรื่อง ใช่ แล้วเราก็จะมาฟัง บ้าง เราเป็นนักล่าสมบัติ
酒井様、さあこちらへ。
นี่
吾作の伝承を語りましょう。
โกซากุ ข้าก็อยากฟังเจ้าเหมือนกันแหละ ท่านลุงเอ๋ย
吾作、聞かせてくれ。
ええ、喜んで。二桃とせと磯路も前、赤島の賊徒党を組みて対馬に害をなせり。その自分対馬の吾作なる百姓、もののふの亡霊の呼びたるを聞きていずれば、カバネの見事なる甲冑を作るを見いで、麗しきに惹かれて鎧をかすめぬ。いややあって賊は吾作の村に至れり。戦わずばある限りを奪い取られんと悟りて、吾作は鎧を身につく。賊の打ちかかりてきたるに、吾作恐れて手が震え、ああ死なんと思う時、賊の剣を鎧がはじき、吾作はたじろぐこともなし。
โอ้โห
惑いたる賊は後ずさり、よろめきなどすれば、吾作は不可思議にも意図静かなる心地して、吾作の言うを哀れみし、もののふの亡霊の月仕事、刃を振れば手早なり。あらゆる賊を切り捨てる、その後は賊を見るものなし。後の年、吾作死して村の家々鎧をば秘蔵して城をかけ、それぞれが鍵一つを持ちて守る。今再び対馬に害をなす者あり。百姓の曰く、吾作の霊丘の神にて立ってあり、新たなる勇者のまた田畑を守らんとするを弔うと。
เอาเรื่อง เป็นเกาะที่แบบ ผู้อ่อนแอสวมใส่ ก็จะไม่มีวัน วันโดนฟันเงี้ยแหละ
鎧は隠されたままか。
ですが猛虎が動いております。里を襲っては鍵を求めているとか。
เอาเรื่องนะวะ เรื่องเล่าแค่เรื่องเล่านะ
どの集落に鍵があるのだ。
แต่ก็มีจริง
青井、飯島、久田、小清水、
โอ้โห อะไรวะ เยอะจังวะขนาดนี้
小浜、
โอ้โห
八幡です。鍵さえあれば赤島の丘の上で鎧を得られると言います。
猛虎に渡すわけにはいかぬな。
ええ、ええ、その通りでございます。
อ่าฮะไปเอากุญแจจากหมู่บ้านทั้งหก ที่มัน เล่าเมื่อกี้ครับ ไอ้เหี้ยโอ้โห เยอะจัง กุญแจ แต่ผมก็ทำมาละ อย่าง อย่าง อย่างเยอะละ แต่ตัวนี้ไม่ทำ ยังไม่ได้ทำ ไปเลย ไปต่อเลย ไปตามล่าหากุญแจ กุญแจทั้งหก อยู่ที่ชาวบ้าน ไปเกาะ เกาะนักรบชาวบ้านเหรอวะ รู้ว่าไง เดี๋ยวนึง อ่า อันนี้แหละ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เกือบผิดทางแล้วแหละ เอา ต้องใช้ เส้นทางลัดแล้วเหรอครับ ลัดเข้าป่าดง เอ้า ไม่ใช่แล้วล่ะ โอ้โห ทางมันกระดูกละ เป็นน้ำผาอีก ต้องอ้อมไปปะเนี่ย ไปไปไป อุ้ยเขาไม่ว่างเขาไม่ว่าง โอ้โห โอ้โหแป๊บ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 โอ้โห หมายจะพุ่งไปเลย ไม่ได้ โอ้โหจริงว่ะ ทำไมเจ้าของจริงเยี่ยงนี้ อ้อมไปก็ได้ เขาอ้อมไปก็ได้ งองละ วัด ทางลัด ทางลัดนี่แหละดี ให้มาจัดการหนึ่งทีหลังค่ายเมื่อกี้ ให้เดี๋ยวคืนอย่างสะสมเลย เฮ้ย อันนี้มันพื้นที่ไม้ไผ่
賊のむくろ。
ไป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 อยู่นะอยู่ตรงไหนเนี่ย มาถูกทางวะเนี่ย ต้องลัดต้องลัดเลาะ นี่น่าจะถูกแล้วล่ะตรงนี้แหละ นี่ครับถึงแล้ว เราต้องมาปลดแอกหมู่บ้านที่โดนยึดก่อน ตามหาเจ้าของกุญแจที่อยู่ในหมู่บ้านที่โดนจับเป็นตัว ประกัน สร้างความเสียหายตัวด้วยระเบิดดินดำ อะไร ไม่ละ ข้าไม่ระเบิดแล้วล่ะ ตรวจสอบสตู บ่มี ผมเรียนรู้วิชาย่องไว สบายแล้วละตอนนี้ จัดการเจ้าทีละคนทีละคน ได้สบายใจแล้ว
まだダメです。
วิชาใหม่ครับ ไม่ อะไรอ่ะ วิชาสังหาร สังหารรอบลิ้น น่าจะได้ละอืม
動くな。
おかげで助かりました。
道中気をつけよ。
อ่าต้องช่วยอีกสามคนนะครับแล้วก็ฆ่าไอ้พวกมองโกลหมด ช่วยอีกสองช่วยอีกสามช่วยไปหนึ่งแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย กัญชาไม่ใช่เหรอเนี่ยต้นกัญชามันสูงจังวะ ของจริงว่ะ <laughs> นี่มันคุ้นๆอย่าเดินเดินไปเมาไม่ไม่ดีนะ เฮ้ยแป๊บนึง มันอยู่ตรงไหนกันบ้างวะ โอ้โหไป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 
Яасан.
จีฮาโร่ไม่มีไม่มี ไม่มีอะไร มันมาจีฮาโร่ไม่ได้นะ เฮ้ย ก็จะเป็นนักเล่นกาย ที่สุดยอด โอ้ไม่ตาย อุ้ยอุ้ยเหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะมันไกลไหม ผมน่าจะใช้ธนูเจาะเกาะเลย พวกแม่งเลอะว่ะ แป๊บ ยังไม่สเตลแตกนะ ข้าเป็นรอบเลนกายที่ เงียบเชียบเลยทีเดียว
Явж хаж гихтэй богомчтой.
อย่าเลอะเทอะแบบนี้นะ อืม ผมน่าจะเอาธนูเจาะเกาะ ยัดไปเลย นี่นี่นี่ เมื่อกี้มันไกล แต่นี่หมวกเหล็กต้องเจาะเกาะ ใบเข้าให้ อ้าว อ้าว ตัวประกันไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอ ไล่มา เอ้าแล้วมันอยู่ทางไหนนะ ก็เห็นมันเฝ้าตรงนี้ก็นึกว่ามันจับ โอ้โหนี่หมู่บ้านกัญชา เป็นหมู่บ้านของรัฐบาล อยู่ในการดูแลนะ ไม่ไม่ใช่ลักลอบนะครับ <laughs> เอ่อ อะไรวะ ไอ้มัน ตัวประกันมี เหลืออีกสองไหมเนี่ย อย่ามองนาน อย่ามองนาน อืม เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เงียบ เดี๋ยวมันจะเป่า อย่าเป่ามั่วซั่วเลยแบบนี้มาละมาละ อืม อุ้ยเกือบ มา ไม่ เท่าไหร่ล่ำ
助けて、こっちです。
待たせてしまったな。
ありがとう。
もう安全だ。
เลยเลยคนหนึ่งนะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่โตกว้าง ขวางจริงๆนั่นไง ก็จะเอาธนูปัก นี่เหรอ เจ๊ฮะ ไม่เห็นเหรอ เฮ้ยเห็นอยู่นี่ เอ๊ะมีแค่นี้เหรอ ลุยเลย ข้ามาช่วยเองแล้วสหายไอ้เอา เอานึกว่าขึ้นไม่ได้ อย่าเป่ามั่วซั่วแบบนี้นะ ไม่ เฮ้ยไอ้นี่ก็เป่ามั่วซั่วเฮ้ยมัน ก็อยู่ห่างกันจังเลย โอ้ย โอ้ อ้าวอะไรล่ะ <laughs> โอ้โห ดาบข้าเอาให้ช่างอัปเกรดแบบเต็มขั้นแล้วล่ะ สบายใจหายห่วง
逃がしてやる。
はあ、畑を失ってしまうかと思いました。
鍵は蒙古に奪われたのか。
いえ、お持ちください。これで蒙古はもう何も奪えません。
鍵は揃った。
เราได้มาครับกุญแจโคชิมิสึ
鎧は赤島にある山の上だったな。
น่าจะครบแล้วผมทำไป ผมช่วยชาวบ้านไปหลายไปหลายหมู่บ้านอยู่นะ น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วมั้ง ตรงเนี้ย เอาละ ต่อปะเนี่ย โอเค เราต้องเดินทางไปที่เนินเขา วาร์ปดีกว่าเร็วเอา แป๊บหนึ่ง เดินทางไปที่เนินเขาเด้อ โอเค
よし、いい子だ。
อ้าวมันอยู่ไหนนี่ โอเค เฮ้ยได้เกาะมาแล้วผมก็อยากเห็นมากเลย หน้าที่แต่เกาะ ชุดของโรนินนี่สตัดแบบดีมากนะผมชอบมาก เอาไว้รับเลนส์ เอา แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับโอ้ย
誰が相手だ。
มาดิ เจ้าก็มาหาเหมือนกันเหรอ แต่ข้าต้องได้ไปนะเกาะ นี่ เย้ นี่ เท่าไหร่ลำ เท่าไหร่ลำ เฮ้ย อู้โอ้ยอุ้ยเอาเอาเอา มันพวกเก่านะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยก็โหดเหมือนกันนี่ว่า ไม่โอ้ยใหญ่นี่มัน อุ้ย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 ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น โอ้โอ้ไม่ไม่เห็นอะไรเลยเมื่อกี้โดน โอ้ต้องเปลี่ยนวิชา เจอข้าหน่อย ไม่ ไม่อะไรล่ะ โอ้อะไรล่ะ แต่มันจะมีไอ้กลุ่มพวกโรนินพวกไอ้ริวโซนะครับ ไอ้พวกนี้มันเก่ง เป็นซามูไรด้วย มีวิชาด้วย เหมือนมินิบอสเลย มันเก่งมาก เอา เข้าไงอะ
先を越されたか。
ให้กำจัด
開かぬ。
โอเค
鍵を挿してみるか。
ผมเจอละ อ้าวไปทางไหนเล่า โอเค เอ้า โอเคยังไงวะ ไปทางไหนล่ะ อ้าว แป๊บหนึ่งนะครับ เปิดเข้ามา ตึ๊บเลยทีนี้ ไม่มีทางขึ้น จริงดิ เอ้า อะไรเนี่ย เอ้านี่ไง เลอะเทอะอีกแล้วเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย โอเค ว่าไม่มีทางขึ้น ขออภัยนะครับ เสียงฝนตกเล็กน้อย ไม่ไม่เล็กน้อยละ มันขึ้นทางไหนเนี่ย ฝนตกฟ้าร้อง นกกระจอกรัง มันไม่เข้ารังนี่ ไป ต่อต่อต่อ ชืบ ชืบค่อย เฮ้ย อุ้ยยายาอุ้ยโอ้โห เกือบไปแล้ว ไม่ล่ะ มึงมันลื่นอ่ะ มันมันเป็นเป็นพวก มอสหรือว่าขี้ขี้ไข่คู่ ภาษาเหนือครับ อ๋อ
あれか。
เจอแล้ว นี่หรือโอ้โหมันเร็วแบบนี้เลยหรือ ไม่มีใครมาขัดขวางเลยเลยเนี่ย
吾作の鎧、噂通りか猛虎で試してみるか。
มามาชมหน้าตามันกัน เท่ปะเนี่ย
頑丈で
แข็งแกร่ง
驚くほど軽い。
เบาอย่างเหลือเชื่อ นี่ โอ้โหแม่งเท่ ก็เท่อยู่นะ ก็ เกาะมันคล้ายๆ เหมือนเกาะเราอะเกาะแตกอะ แต่ต้องดูสตัด ของนี้ต้องดูสตัด เกาะโกซากุ มีผ้าคาดหัวด้วยวะ มา เรามาดูสตัดกันนะครับ โอ้โห นึก นึกว่าจะมีอะไรแบบ มา เพิ่มพลังชีวิตขึ้นปานกลาง เพิ่มแรงปะทะปานกลาง ฆ่าศัตรูที่เสียหลักจะฟื้นฟูพลัง อ้าว มันดีตรงเพิ่มแรงปะทะนะครับ เวลาเราจะ ช่วยพวก ต้องตีแรงปะทะให้มันแตกอะ ต้องตีกระบังให้มันแตก ก็ดี แต่ก็ ก็ดีอยู่ ก็ดีอยู่ ต้องดูการอัปเกรดนะครับ ต้องดู ต้องดูหน้าตามัน ไม่ ไม่ต่างอะไรจากเดิมเลยนี่หว่า อ๋อ มี สำคัญคืออะไร เพิ่มแรงปะทะปานกลางจำนวนหนึ่ง สักครู่นะครับ ฝนตก อ่า แรงปะทะสำคัญ เพิ่มแรงปะทะ ปานกลางจำนวนหนึ่ง เพิ่มแรงปะทะปานกลางสำคัญ มันคือยี่หยังนะ ก็ อืม ก็ดี แต่ผมชอบชุดโรนินมากกว่า ก็ดีนะครับ ตรงนี้ อ้าว เอาละครับผม วันนี้ก็ข้อขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ไว้วันอื่นเราจะมาตามล่าหาตำนานกัน เช่นอีกเช่นเคย ไว้เจอกันคราวหน้าครับ สวัสดี แล้วเจอกัน บ๊ายบาย